สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแต้วนะคะจะมาสอนเด็กๆวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเล่มนี้กันค่ะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวดูบนกระดานกันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูแต้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กทำสองหน้าคือหน้าที่ หก และก็หน้าที่ เจ็ด นะคะ วันนี้จะให้ทำอะไรเด็กๆรู้ไหมคะครูแต้วจะให้เด็กเขียนตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว A B แล้วก็ C แล้วก็ D สองหน้าเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเขียนตัว A ตัว B ตัว C และตัว D แต่ก่อนอื่นเด็กๆหัดอ่านพร้อมครูแต้วก่อนนะคะ เราจะเริ่มอ่านเลย A apple A ant มด A alligator จระเข้ค่ะ ต่อไปมาดูตัว B นะคะ B B boy เด็กผู้ชาย B ball ลูกบอล B bat ค้างคาวค่ะ ต่อไปมาด้านนี้นะคะ C นะคะ C cat แมว C cow วัวค่ะ C car รถยนต์ค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ตัว D D dog สุนัขค่ะ D duck เป็ดค่ะ D drum กลองค่ะ เราจะมาเริ่มเขียนกันเลยนะคะเด็กๆ อันแรกอันดับแรกตัว A นะคะ วิธีการเขียนให้เด็กจับดินสอให้แน่นเหมือนเดิม ลากขึ้นไปตามรอยปะเลยนะคะ ลากลงมา เด็กๆอย่าลืมขีดตรงกลางด้วยนะอ่าตัวที่หนึ่งนะคะ A apple ต่อไปตัวที่สองลากขึ้นไป ลากลงมา ขีดตรงกลางค่ะ A ant มด ต่อไปตัวที่สาม A alligator ที่แปลว่าจระเข้นะคะ ต่อไปมาดูตัว B วิธีการเขียนตัว B เขียนยังไงนะคะ B boy ให้เด็กลากลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถช่วยประคองมือของน้องๆ แต่ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนเขียนได้เขียนเลยค่ะอ่าแล้วก็ต่อไปนะคะ ลากลงมา แล้วก็โค้ง แล้วก็โค้งเข้ามา B ball นะคะ ลูกบอล ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ B bat ค้างคาว ต่อไปมาหน้านี้นะคะ หน้าที่เจ็ดนะคะ หน้านี้นะคะ ตัว C C cat แมว โค้งง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โค้งจากด้านบนลงข้างล่าง C cow วัวนะคะ C car รถยนต์ค่ะ นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วค่ะ D นะคะ D dog นะคะ สุนัขเด็กก็ลากลงมาแบบนี้ แล้วก็โค้งวาบแบบนี้ง่ายไหมคะ อีกตัวนะคะ D duck เป็ดนะคะ ล แล้วก็โค้งลงมาตามเส้นปะเลยนะคะ ลากจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็โค้ง D drum กลองนะคะ วันนี้นะคะครูแต้วฝากการบ้านสองหน้านะคะเด็กๆเด็กๆจะต้องทำการบ้านส่งด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเปิดเทอมครูแต้วกับครูพาเนี่ยจะเอาการบ้านของเด็กเนี่ยไปตรวจนะคะ แล้วอย่าฉีกเล่นนะคะ เขียนเสร็จนะคะ ส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูแต้วและก็ห้องครูพาด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ